นะครับเราไม่ได้อยู่ในภาวะสงครามและพวกเราก็ไม่ได้เป็นศัตรูกับชาติไม่ได้เป็นศัตรูกับรัฐในบางเรื่องบางตอนที่รัฐบาลทำผิดเราก็วิพากษ์วิจารณ์เราก็เห็นต่างกับรัฐบาลการที่กองทัพเอางบประมาณของรัฐเอาภาษีของประชาชนเอาเจ้าหน้าที่ทหารในราชการเอาเครื่องไม้เครื่องมือคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตที่เป็นทรัพยากรของสาธารณะมาใช้เพื่อโจมตีประชาชนแบบนี้เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง จากการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยเราได้ข้อมูลเห็นชัดเจนนะครับว่ากองทัพเนี่ยได้ จัดกลุ่มเป้าหมาย ของบัญชีในสื่อสังคมออนไลน์ที่มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ทหารไปปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารนะครับซึ่งก็มี กลุ่มเป้าหมายจำนวนมากทั้งสื่อมวลชนเองนะครับมติชน สแตนดาร์ด The Matter นะครับก็เป็นเป้าหมายของการโจมตีข้อมูลข่าวสารเหมือนกันนะครับนักกิจกรรมเพื่อประชาธิปไตยนักการเมืองฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลนะครับรวมถึงภาคประชาสังคมนักวิชาการจำนวนมากนะครับปฏิบัติการเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่เป็นเพียงการ เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารหรือประชาสัมพันธ์กิจกรรมของกองทัพธรรมดาแต่ว่ามีหลักฐานชัดเจนว่าข้อความเนื้อหาที่เขานำเสนอเนี่ยเป็นการมุ่งโจมตี คนที่เห็นต่างนะครับเราไม่ได้อยู่ในภาวะสงครามและพวกเราก็ไม่ได้เป็นศัตรูกับชาติไม่ได้เป็นศัตรูกับรัฐ ในบางเรื่องบางตอนที่รัฐบาลทำผิดเราก็วิพากษ์วิจารณ์เราก็เห็นต่างกับรัฐบาลการที่กองทัพเอางบประมาณของรัฐเอาภาษีของประชาชนเอาเจ้าหน้าที่ทหารในราชการเอาเครื่องไม้เครื่องมือคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ต ที่เป็นทรัพยากรของสาธารณะมาใช้เพื่อโจมตีประชาชนแบบนี้เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องและไม่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ไม่มีความชอบธรรมด้วยนะครับเราก็วันนี้มาฟ้องคดีต่อศาลปกครองเพื่อขอให้ศาลสั่งว่าปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารเช่นนี้ของกองทัพเป็นสิ่งที่ผิดและให้หยุดกิจกรรมเหล่านี้ทันที รัฐมีหน้าที่ต้องรับรองและคุ้มครองเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นไม่ใช่ รัฐเป็นผู้ผลิตข้อมูลโฆษณาชวนเชื่อฝ่ายเดียวและโจมตีคนที่เห็นต่างการที่เรามาฟ้องศาลปกครองเนี่ยจริงๆเราก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องค่าเสียหายได้นะครับทีนี้เราก็พยายามประเมินความเสียหายต่อสิ่งที่เราโดนโจมตีต่างๆนานานะครับแล้วเราก็ คิดว่ามันคงจะแปลกอยู่ถ้าเราอยากจะได้เงินงบประมาณของรัฐที่มาจากภาษีมาชดเชยสิ่งที่เราเสียหายไปเราก็คงไม่ได้อยากได้สิ่งนั้นนะครับเราก็จึงของ่ายๆเลยว่า คำขอหลักของคดีนี้ต้องการให้ยุติปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารต่อประชาชนค่าเสียหายไม่ได้เรียกครับก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้หวังจะได้ชดเชยอะไร
ดูจบแล้วนะครับ หากชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ แล้วอยากให้เราผลิตคลิปที่มีคุณภาพแบบนี้ต่อไปนะครับ ร่วมสนับสนุนเราโดยการสมัครเป็นสมาชิก YouTube Matichon TV ครับ การเมืองเป็นของทุกคน ประชาธิปไตยเป็นของทุกคน YouTube Matichon TV เป็นของทุกคนครับ